เป็น phrasal verb เกี่ยวกับความสัมพันธ์ make out make out
ค่ะ make out
แปลว่าจู๋จี๋กัน คำพวกนี้สำคัญแค่ไหนครับ ในการเข้าใจบทสนทนาเรื่องเดทเรื่องความรัก
สำคัญมากเลยค่ะ พวก phrasal verb อย่าง make out หรือ hook up go out with อะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นส่วนสำคัญมากในการเข้าใจบทสนทนาเรื่องความสัมพันธ์ในภาษาอังกฤษแบบกันเองเองอะค่ะ เพราะใช้บ่อยมาก
ครับ
แล้วความหมายมันอาจจะต่างจากคำกริยาเดี่ยว
มีคำที่สร้างสรรค์มาก ๆ เลยคือ shemergency shemergency
ๆ ใช่ค่ะ shemergency
ผสมคำว่า she กับ emergency ใช้พูดถึงเหตุฉุกเฉินของผู้หญิง คำแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมครับ ในภาษาอังกฤษ
การผสมคำแบบนี้เขาเรียกว่า portmanteau นะคะ คือเอาสองคำมารวมกันเกิดเป็นคำใหม่ ความหมายใหม่
อ๋อ เหมือน brunch อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ ในภาษาอังกฤษนะคะ มักจะมีความหมายเฉพาะเจาะจง แล้วบางทีก็ติดตลกนิดๆ อย่าง shemergency เนี่ยก็ใช้ในบริบทขำๆ เกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะของผู้หญิงค่ะ
ครับผม คำสุดท้ายแล้วครับ numerals